พวกเรานั้นอยู่บนฟ้า มีเมฆโอบล้อมรอบกาย ติ๋งติ๋งคือหยดน้ำพรายพราวใสเบิกบาน เปิดหน้าต่างออกมาทักทาย เราจะได้ส่งยิ้มให้กัน รวมแรงรวมใจสร้างฝันทอรุ้งเพลิดพราย ติงติงติง เราจะรักกันไว้นานนานนานติงติงติงจะเติมความรักความสดใสให้กัน
ณแดนเมฆรุ้ง
เงา ตูตูหยุดเดินก่อนสิ ตูตูเดินกลับไปกลับมาหลายเที่ยวแล้วนะ ไปนั่งพักก่อนไหม
ไม่อยากนั่งอ่ะในหัวตูตูมันวนเวียนวนเวียนเดินวนเวียนไปด้วยจะคอยอย่างชั่ว
แล้วทำไมในหัววนเวียนได้ล่ะ
ตูตูรู้สึก
เบื่อเหรอ
ไม่ใช่เบื่อ
เศร้า
คล้ายๆเศร้าหน่อยๆมันรู้สึกว่างๆงงๆไม่อยากทำอะไรเลยอ่ะ
ไปเข้าครัวทำขนมกันไหม
ไม่อยากทำขนมแล้วตูทูทำขนมเสีย
เมื่อวันก่อน ตูตูทำขนมกับสตรีม เทแป้งหกกระจายหมด อีกวัน ตูตูไม่ได้กวนแยมลูกติ๋งอย่างสม่ำเสมอ ลูกติ๋งเลยไหม้หมดทั้งหม้อ ตูตูเล่าให้ตึ๊ดตือฟังด้วยว่าที่เขาไม่อยากหัดว่ายน้ำให้เก่งกว่านี้เพราะ
ไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะ
อบเอบอ้าวทำไมไม่ลงน้ำล่ะ
นี่ดินมันเหลวอ่ะตูตูไม่อยากว่ายน้ำแล้ว ตูตูไม่กล้าตูตูไม่เก่ง
ไม่เป็นไร ค่อยๆฝึก
แล้ววันก่อนนะ ตูตูเกือบทำปุปะหายอ่ะ
เหงา ยังไงหรอ
ตูตูหลงลืมเอาปุปะวางไว้ที่กองกระดาษที่ไม่ใช้แล้วขยุ้มกระดาษรวมทั้งปุปะลงถังขยะ
อ้าวแล้วทำยังไงล่ะ
พอดีอาร์ติสมาช่วยไว้
เดี๋ยว อย่าเพิ่งเท นั่นคือ
อุ๊ย ตุ๊กตาปุปะของตูตูนี่ทำไมมาอยู่ในขยะนะ
ตูตูทำเสียหลายเรื่อง ดูแลปุปะก็ไม่ได้ ตูตูนี่ไม่ไหวเลย
ไม่เป็นไรนะ ตือว่าที่ตูตูทำได้ดีก็มีหลายเรื่องนะ เอางี้ไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่า ตือหิวแล้วแปะ
ตูตูกินข้าวเพิ่มอีกหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวกินอมยิ้มรสซ่าที่ฮาร์ตี้เอามาฝาก
ไม่ละครับขอบคุณ ตูตูว่าไปนอนดีกว่า
ตูตูเป็นอะไรไปอะตื้อตือ
เงา
ฮาร์ตี้ อาร์ติส สตรีม เฝ้าสังเกตตูตู
กินน้อยไม่ร่าเริง
ตูตูนอนไม่ค่อยหลับ
เดินวนเวียนเหมือนกังวลใจ ตัวยาวดี
ตูตูไม่ได้วาดรูปอะไร ตูตูลากผู้กันเฉยๆครับ
อาร์ติสว่าเป็นงูที่น่ารักนะ เติมหน้างูไหม
ไม่เติมดีกว่าครับ ตูตูไม่วาดแล้ว ตูตูจะไปนอน
โธ่แม้แต่บ่อสายรุ้งที่ตูตูบอกว่าเป็นที่สุดแสนเหมาะสำหรับศิลปะ ก็ยังทำให้ตูตูร่าเริงขึ้นไม่ได้เลย
ตูตูวาดรูปไม่เก่ง แต่อาร์ติสบอกว่ารูปงูของตูตูน่ารัก สตรีมบอกว่าตอนสตรีมหัดทำขนมใหม่ๆก็ทำแป้งหกเยอะกว่าตูตูอีก แต่ตูตู ก็ยังคิดว่า
จิบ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 
คิดว่าตูตูน่าจะทำอะไรไม่ดีพอ
จิบจิบจิบ
เอ๊ะ
จิบจิบ
เอ๊ะ ไม่มี
จิบจิบจิบปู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 
เสียงร้องของนกไม่ได้มาจากต้นไม้ แต่มาจากบ่อน้ำ
ลูกนกตกน้ำ โอ้ ช่วยด้วย ช่วยลูกนกด้วย ใครอยู่บ้าง
ตูตูรีบวิ่งเข้าไปด้วยความเป็นห่วงลูกนก แต่ชะงัก เพราะเหยียบดินเละเหลวที่ตลิ่ง เขากลั้นใจ เพราะตั้งใจช่วยลูกนก ตูตูเดินย่ำผ่านดินเละเหลวนั้น หาสิ่งที่จะช่วยลูกนกได้แล้ว
มาเจ้าลูกนกขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว สู้สู้นะอีกนิดเดียวล่ะฮึบ
ตูตูได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือการช่วยชีวิต พ่อมดติ๋งจะให้ตูตูช่วยดูแลลูกนก จนกว่าเขาจะแข็งแรงบินได้นะ
แต่ตูตู ไม่แน่ใจ
พ่อมดและเพื่อนๆจะเป็นกำลังใจให้เอง เด็กๆชาวติ๋งสนใจและมีความถนัดต่างกัน บางชอบทำอาหาร บางถนัดงานบ้านการเรือน เล่นกีฬาออกกำลังกาย และอีกหลายสิ่งหลายอย่าง ตูตูเองก็มีความสนใจสิ่งต่างๆหลายต่อหลายด้าน ซึ่งทุกคนดีใจที่ตูตูใฝ่เรียนรู้และฝึกฝน
แต่ตูตูก็ยังทำไม่ค่อยดีนะครับ
ไปช้าๆและมั่นคงนะตูตู และสิ่งที่พ่อมดภูมิใจในตัวตูตูมากเกิดขึ้นในวันนี้
ที่ตูตูช่วยลูกนกตกน้ำเหรอครับ
จิ๊บจิ๊บ
พ่อมดว่าผู้ที่มีจิตใจช่วยเหลือผู้อื่นและกล้าหาญแบบที่ตูตูทำน่าภาคภูมิใจมากเลยนะ
น่าภูมิใจเหรอครับ ตูตูภูมิใจครับ
2-3 วันผ่านไป ลูกนกแข็งแรงหายตกใจแล้ว ตูตูก็สบายใจขึ้นมาก
กา ลูกนกจะได้บินสู่โลกกว้างแล้ว พร้อมไหม
จิ๊บจิ๊บจิ๊บ
วันหลังมาเยี่ยมพวกเราบ้างนะ
จิ๊บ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 
เอาฮะไปได้แล้ว
ไปแล้วบินเก่งจัง
จิ๊บจิ๊บ
ลาก่อน
วันต่อมาสตรีมชวนตูตูทำขนม วันนี้ตูตูยิ้มออกแล้ว ตั้งใจทำเต็มที่ ตอนบ่ายตูตูไปริมบ่อสายรุ้ง
ตูตูว่าเกือบเสร็จแล้วนะครับ อาร์ติสชอบตัวไหนครับ
ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้
ฮัตตี้ชอบตัวที่ยิ้มหวานตัวนี้ค่ะ
พรุ่งนี้จะประดิษฐ์เครื่องพิมพ์ลายผ้า ใครอยากจะมาช่วยมั่ง
หนูค่ะ
พร้อมครับ
ตูตูผู้ร่าเริงคนเดิมกลับมาแล้ว
อับอับการว่ายน้ำช่วยให้กล้ามเนื้อแข็งแรงทุกส่วน จิตใจผ่องใส เพิ่มความเชื่อมั่นในตัวเองด้วยนะ
ตูตูมาแล้วครับ
ระวังดินแฉะ
ตูตูไม่เป็นไรจะกระโดดข้ามดินแฉะมาเลยครับกบเขียว มาว่ายน้ำด้วยกันสิครับ
ได้เลยอบอบ ตุ่ม
ยิ่งได้ออกกำลัง ตูตูยิ่งอารมณ์ดีผ่อนคลาย และตอนนี้เขามีแรงจูงใจที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆโดยไม่กังวลแล้ว
ติงติงติง เราจะรักกันไว้นานนานนานติงติงติงจะเติมความรักความสดใส ให้กัน